สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นท่าชนะนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2521 นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ สำหรับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์แกะพิมพ์แบบนี้ก็เหมือนเหรียญรุ่นมหาอำนาจนะครับ น่าจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับสำหรับพิมพ์หน้าแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีความคมชัดนะครับ สวยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ท่านใดพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้นะครับ ด้านหลังครับ มาดูขอบกันครับ ขอบตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ